สวัสดีครับ จากการที่ผมได้อ่านเรื่อง ที่เขียนไว้ลงใน YouTube มาน่าจะ50 กว่าเรื่อง รวมๆก็100 กว่าตอน วันนี้ผมได้ปรึกษากับหลานชายนายปีนัทปันเมือง ที่เพิ่งจบการศึกษาปริญญาตรี นิเทศศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา กรุงเทพมหานคร มาหมัดๆโดยผมถามหลานว่า พ่อคุณให้ลูกทำ YouTube ให้มาจะ100 เรื่องแล้ว ยังไม่ค่อยมีคนฟังสักเท่าไหร่ ผมถามเขาว่า งั้นต่อจากนี้จะเอาเรื่องแบบไหนมาเล่าดีอะ หลานชายตอบว่า เท่าที่เขาสังเกต เรื่องที่มีคนมาเปิดฟัง90 หรือ100 คน มักเป็นเรื่องแนวประวัติ เช่นเรื่อง การเกิดขึ้นของพายุไต้ฝุ่นเก แล้วพ่อคุณยังมีเรื่องแนวไหนอีกไหมล่ะ ผมตอบว่าถ้าเป็นเรื่องโบราณโบราณแล้วก็ มีเรื่องเด็กวัดบ้านนอก สมัยปีพ.ศ. 2491 อยู่เรื่องหนึ่ง ส่วนนอกนั้นขอคิดดูก่อน วันนี้ผมจึงนำเรื่องเด็กวัดบ้านนอกในปีที่ผมเป็นเด็กวัดอยู่มาเล่า และมีชื่อในตอนที่ 15 นี้ว่า นั่งเรือยนต์ไปกับหลวงพ่อทอง ต่อจากตอนที่แล้ว เรือยนต์ที่ผมกับพ่อหลวงทองโดยสารมา มีจุดหมายสุดท้ายอยู่ที่ใดในตอนนั้นผมไม่รู้จริงๆ ส่วนพ่อหลวงทองต้องการจะเดินทางไปที่อำเภอขนอม เพราะอำเภอขนอมเป็นบ้านเกิดของท่าน ก่อนที่ท่านจะมาตั้งนิวาสถานอยู่ใกล้ๆวัดปากพะยิง เขตสุดท้ายของอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช พ่อหลวงทองมีนามสกุลว่าเกล้าถนอม ท่านบอกผมว่าเกล้าก็คือ พงเผ่าเหล่ากอของท่าน ปู่ของท่าน ชื่อนายเกลา ส่วนถนอมก็คือบ้านขนอมหรือหนอม ในภาษาถิ่นที่ เป็นกิ่งอำเภอขนอมในขณะนั้น ตอนเราออกจากบ้านท่าแพเป็นเวลาประมาณ8 โมงเช้า พอเวลาประมาณ4 โมงเย็น เรือก็มาแล่นเข้า ปากแม่น้ำใหญ่ ด้านซ้ายมี โรงสี มีโกดังหลังใหญ่ๆอยู่ติดแม่น้ำ มีเรือนไม้ปูกระดานแผ่นหนา ยื่นออกมาเป็นท่าเทียบเรือ ดูใหญ่โตโอฬารมาก เรือจอดส่งคนที่โดยสารมาทั้งหมดที่นี่ ผมดีใจว่า นี่หรือขนอม ถึงขนอมแล้วใช่ไหม ใครบางคนตอบว่านี่ไม่ใช่ขนอมนี่คือบ้านในเปล่า ผมถามว่าอ้าวแล้วขนอมไปยังไง พ่อหลวงทองตอบว่า พรุ่งนี้เราจะเดินกันไป แต่คืนนี้ต้องหาที่พักกันก่อน เนื่องจากตอนนั้นใกล้ค่ำแล้ว การเดินคงต้องเดินกันอีกไกล ผมก็ไม่ว่าอะไรก็ได้แต่เดินตามพ่อหลวงทองไป ด้านซ้ายมือเป็นภูเขาสูงใหญ่ มีต้นไม้ขึ้นอยู่เขียวครึ้ม ตรงไหนที่มีบ้านคนจะมีต้นมะพร้าวสูงๆ พ่อหลวงทองเดินนำหน้าพาผมผ่านป่าไม้ และสวนมะพร้าวของชาวบ้านไปทางทิศใต้ของบ้านในเปลา มีบ้านญาติของท่านอยู่ไม่ไกลจากปากน้ำมากนัก และอยู่ติดภูเขา เป็นบ้านไม้แบบชนบทง่ายๆ มีใต้ถุนโล่ง มีเสาไม้กลมๆมีบันไดขึ้นอยู่นอกจาน มีขวากั้นกันลมไว้สามด้าน ใช้เป็นที่นั่งและที่รับแขกไปในตัว หลังคามุงด้วยกระเบื้องว่าว เขาจัดที่จำวัดให้พ่อหลวงทองที่นี่ส่วนผมก็กินอาหารเย็นที่บ้านหลังนั้น แล้วนอนใกล้ๆพ่อหลวงทอง การนอนไม่ต้องกางมุ้งเพราะยุงรู้สึกว่าจะไม่มี แสงสว่างภายในบ้านยามค่ำคืนใช้ตะเกียงน้ำมันก๊าซแบบที่คนจีนบัดกรีขึ้นทำเป็นตะเกียงขายตามตลาดนัด ไส้ตะเกียงทำด้วยด้ายสีขาวกลุ่มใหญ่ ดึงผ่านพวยหรือหลอด ให้โผล่พ้นพวยออกมาหน่อย แล้วจึงจุดไฟ ยามจุดมีควันดำและส่องแสงไปได้ไม่ไกลนัก ให้นั่งคุยกันพอเห็นหน้า เช้าขึ้นเจ้าของบ้านทำอาหารมื้อเช้าถวายพระ พ่อหลวงทองฉันเสร็จผมกินเสร็จเจ้าของบ้านก็พาเราเดินมาลงเรือเล็ก ข้ามปากแม่น้ำมาอีกฝั่ง จากนั้นผมกับพ่อหลวงทองก็เดินเลียบชายหาด ด้านซ้ายมือเป็นป่าทึบแต่ไม่ใช่ป่าใหญ่ เดินไปเรื่อยๆประมาณไม่ถึง1 กิโลเมตร แล้ววกขึ้นด้านเหนือหาด ผ่านป่าละเมาะผ่านทุ่งนาเล็กๆเข้าสู่สวนมะพร้าวจนถึงวัด ลานวัดเป็นลานทรายสีขาวสะอาดมีต้นมะพร้าวทั้งสูงและไม่สูงขึ้นอยู่เต็มลาน ด้านหลังวัดเป็นทุ่งนากว้าง ตอนนั้นผมจำชื่อวัดไม่ได้แต่ปัจจุบันผมมาค้นหาดูในแผนที่อำเภอขนอม แล้วก็พอจะระบุได้ว่า วัดนั้นน่าจะเป็นวัดกระดังงา เรามาพักอยู่ประมาณ 4-5 วันก็เดินทางกลับวัดปากพยิง กุฏิที่พ่อหลวงทองไปพักเป็นกุฏิของพ่อท่านสมภาร หรือท่านพระครู เป็นกุฏิหลังใหญ่มี2 ชั้น ท่านพระครูสมภารอายุอ่อนกว่าพ่อหลวงทองแต่มีพรรษามากกว่า10 พรรษา ขึ้นไป ในกุฏิมีข้าวของและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน พอค่ำลงจุดตะเกียงเจ้าพายุสว่างไสว มีเด็กวัดอาศัยอยู่ในกุฏินี้ 4-5 คนที่ตัวโตพอๆกับผม ที่วัดนี้ผมได้รู้จักกับผลไม้ต่างประเทศ คือแอปเปิลเป็นครั้งแรกในชีวิต สมัยนั้นนิยมกันว่าเป็นของดีมีราคาแพง โดยเด็กวัดเอามาแบ่งให้ผมไม่ถึงครึ่งผล ผมถามว่าลูกอะไร เด็กวัดตอบไม่ถูก บอกแต่ว่าเป็นผลไม้ต่างประเทศ เข้าประเทศไทย มาโดยทางเรือ มีคนนำมาถวายพ่อท่านสมภาร ผมลองรับประทานแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันจะมีรสชาติดีหรือวิเศษวิโสอะไร ในใจคิดว่า สู้มะม่วงมันบ้านเราก็ไม่ได้ แต่เขาก็กินกันด้วยความรู้สึกที่ว่ามันเป็นผลไม้มาจากต่างประเทศ สิ่งใดที่เป็นของนอกดูโก้ทั้งนั้น ไม่ว่าสมัยโบราณหรือสมัยปัจจุบัน คนมีเงินเลยดัดจริตซื้อหามาบริโภคมากินกันเพื่ออวดว่า ฉันได้กินของนอก ใช้ของนอก ขากลับพ่อหลวงทอง ต้องให้ลูกให้หลานของท่านนำเรือเล็กนำท่านและผมออกไปรอเรือใหญ่ ที่แล่นมาจากทางทิศเหนือลงทิศใต้แต่ว่าครั้งนี้ไม่ต้องออกมาไกลฝั่งมากอย่างแถวปากพะยิง เพราะทะเลแถวนี้มีระดับน้ำลึกกว่า ทำให้เรือโดยสารสามารถแล่นเลียบฝั่งได้ ใกล้กว่าส่วนอื่นๆแต่พอจะเข้าฝั่งก็ต้องแล่นผ่านปากพะยิง ไปเข้าคลองท่าแพอีกเหมือนเดิม เรื่องการท่องเที่ยวของผมกับพ่อหลวงทอง ก็คงมีเท่านี้ จะต่อจากนี้ก็มีเรื่อง พี่เรนของเด็กวัด อีกเรื่องที่จะเล่า ขอตั้งชื่อเรื่องว่า เรื่องที่ผมทำเกินหน้าที่ เจ้านวย อำนวยหรืออายักษ์ ยังอ่านหนังสือไม่ออก เขียนหนังสือไม่ได้สักตัว ในปีที่ผมกำลังจะเรียนจบชั้นประถมสี่ ตอนนั้นผมอายุ13 ปี ส่วนอำนวยเป็นหนุ่มอายุ18อีกปีกว่าๆก็จะ อายุครบบวชพระ เจ้านวยไปเดินตามหลังพระบิณฑบาตทุกๆวัน ทำให้ไปเจอสาวสวยที่ถูกใจเข้าคนหนึ่ง หรือพูดให้ถูกมันรู้จักผู้หญิงคนนี้มานานแล้ว เพราะบ้านของเจ้านวยก็อยู่แถวนั้น แต่ตอนนั้นเจ้านวยอาจยังไม่คิดอะไร ส่วนสาวก็อาจจะยังไม่สาวจึงไม่มีจริตจะก้าน แต่มาตอนนี้ทุกอย่างมันมาเหมาะสม ลงตัวทั้งอารมณ์และความรู้สึก บ้านสาวอยู่ทางทิศตะวันตกของบ้านปากพะยิง หากเดินไปจากวัดไปศาลสถิต ระยะทางก็ประมาณ1 กิโลเมตร มันจึงได้แต่กลัดกลุ้มในหัวใจ และมันเชื่อว่าสาวคนนั้นต้องรักมันชอบมัน มันเล่าว่าเพราะเธอยิ้มให้มันทุกวัน มันอยากจะเขียนจดหมายให้แม่สาวแต่เขียนไม่เป็นจึงมาปรึกษาครูภาษาไทยคือผม ช่วยหน่อยเถอะว่าบุญ คนที่กูเหล่าให้มึงฟังนี่นะ ช่วยเจงสะบัดโจ ตรวจทรงองค์เอวงี้ เสด็จหยาดบาดจิตเลยวะ แถมเธอยังอยากคิวเลี้ยวตายกูทุกวัน เจ้าหน่วยคำครวญชวนผมพลอยผิวหวาน จะให้ช่วยแบบไหนอ่ะผมถาม เขียนจดหมายรักให้กูใบ กูจะพาไปส่งเอง เจ้าหน่วยตอบ จะให้เขียนว่าอย่างไรล่ะมึงลองพูดมาสิกูจะฟังหรือจะเขียนไปด้วย ผมถามอีก จะให้พูดว่าอย่างไรดีอ่ะ มึงน่าจะรู้ว่ากูรักเธอขนาดไหน แล้วถ้าเป็นมึงบางล่ะมึงจะพูดว่าอย่างไรอ่ะ เอาเป็นว่าตามใจกูเขียนหวานเถอะผมยิ้ม เจ้าหน่วยพยักหน้า ตอนนั้น ผมเริ่มจะครึ้มๆตามภาษาเด็กแก่แดด เพราะอ่านหนังสือมากและไม่เลือกประเภทหนังสือ ขนาดจดหมายรักที่เขาพิมพ์ขายเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กผมก็ยังซื้อมาอ่าน ผมเลยบรรเลงสำนวนนักประพันธ์ให้เจ้าหน่วยเสียหวานจ่อย พอเขียนเสร็จมันกลับชวนว่าให้เราไปหาสาวด้วยกัน ไม่ต้องรอไปเดินตามหลังพระบิณฑบาต ในเช้าวันรุ่งขึ้นผมก็ตกลง บ้านหวานใจของเจ้าหน่วยเป็นบ้านไม้หลังใหญ่ปลูกอยู่ท่ามกลางสวนมะพร้าว และมีต้นผลไม้จำพวกมะม่วงชมพู่กระท้อน อันร่มรื่น ลานบ้านเตียนและสะอาด มีไม้ดอกไม้ประดับจัดวางไว้พอเหมาะ บางต้นมีดอกบานสวยสะพรั่ง มีแคร่ไม้ให้นั่งเล่นใต้ร่มกระท้อน เจ้าของมีฐานะดีมาก หากเป็นสมัยปัจจุบัน บ้านคงมีรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ 2-3 คัน สาวเจ้าคนสวยเชิญให้เรานั่ง นำน้ำฝนเย็นเฉียบลอยดอกมะลิของกลุ่นใส่ขันลงหินมาให้ผมกับเจ้าหน่วยดื่มแล้วถามด้วยอัธยาศัยไมตรีอันดีว่าที่มาเนี่ยมีธุระอะไร เจ้าหน่วยควักกระดาษส่งให้เธอรับไปคลี่ออกดูข้อความ ยิ้มแล้วพาเดินหายเข้าไปในบ้าน ผมนั่งนึกจินตนาการเห็นอนาคตอันสดใสหวานแหววหอมระรื่นของเจ้าหน่วย และอิจฉาความโชคดีของมันอยู่ในใจ ทำไมคนอย่างมันจึงได้แฟนสาวสวยและแสนดีขนาดนี้ และเธอก็มีอายุราว16 ถึง 17 ปีไม่เกิน ทว่านั่งยิ้มกันอยู่สองคน นั่งยิ้มกันสองคนอยู่ได้ไม่นานเสียงหนึ่งก็ด่าเราออกมาจากในบ้าน เฮ้ยไอ้ม้าตัวไหนวะที่เขียนจดหมายให้อีเนียน ชายหนุ่มใหญ่อายุประมาณ40ก้าวเดินออกมาในมือถือจดหมายฉบับนั้นอ๋อมึงเห็นหรอกเหรอไอ้หน่วย ชายคนนั้นเดินเข้ามาในท่าโกรธจัด ทำท่าเงื้อมือจะตบ ง้างเท้าจะเตะ เจ้าหน่วยยกมือขึ้นกันและปิดหัวไว้ แต่มันกลับปัดความรับผิดชอบ โธ่นาโชต ผมจะไปเขียนจดหมายนั้นได้ไงอ่ะ ผมเขียนและอ่านเป็นกะโกที่ไหนอ่ะ นาก็รู้นี่ ฟังดูสิ ฟังเจ้าหน่วยมันพูดสิ แล้วใครเขียนอ่ะ ชายชื่อโชติจ้องหน้าผมแล้วถามต่อว่า งานจดหมายนี้ เป็นของใคร ไม่รู้ผมไม่รู้ ไอ้หน่วยปฏิเสธท่าเดียวปากสั่น ชายคนนั้นจึงหันมาเล่นงานผม แต่เพราะผมยังเด็กเขาจึงไม่ทำท่าดุร้ายใส่ผม มึงเขียนอะไรใคร เขาถามผมไอ้ไข่เป็นถ้อยคำที่ผู้ใหญ่ใช้เรียกเด็กชายที่ไม่ทราบชื่อ ผมหลบสายตาไม่ตอบ อ๋อ กูรู้แล้ว ไอ้น้อย มึงให้ไอ้ไข่นี่ช่วยเขียนให้นั่นเองไปให้ผ่อนบ้านกูเดี๋ยวนี้ ก่อนที่กูจะเตะมึงไอ้คาดร่องถอน ชายคนนั้นขู่ตะคอกและขับไล่ เราสองคนรีบเดินออกมาเหมือนวิ่งผมรู้สึกโกรธและเกลียดเจ้าหน่วย จนไม่อยากพูดกับมันอีก ในหลายวันต่อจากนั้น แต่เจ้าหน่วยมาขอโทษผมทีหลังว่า มึงต้องเห็นใจกูนะถ้ากูไม่ปฏิเสธกูทุกนาโฉดฆ่าตายแน่ ก็ใครจะไปรู้แล้วว่าแกมีเมียเด็ก กูคิดว่า เขาเป็นญาติพี่น้องกัน แล้วกูล่ะมึงเอาตัวรอดแต่จะให้กูทุกเตะตายแทนมึงอย่างนั้นเหรอ ผมยังไม่ไหวโกรธ ไม่หรอกนะ มึงอย่างเด็กใครจะไปคิด จะไปคิดมึง อีกอย่างนาโชดแกไม่ทำลายเด็กหรอก เพราะมันห่างไกลกันที่จะเป็นชูกับจำเนียน แต่ถ้ากูแกรู้ว่ากูเขียนแกเอาถึงตาย ไอ้หน่วยอธิบายจนผมหายโกรธมัน จำเนียนรับจดหมายแล้วเธออ่านไม่ออก ก็ผู้หญิงสมัยนั้นไม่ค่อยได้เรียนหนังสือ ส่วนใหญ่พ่อแม่จะให้อยู่กับเหย้ากับกว้าวกับเรือน แล้วสอนมารยาทการบ้านการเรือนให้ หนังสือหนังหาไม่สำคัญถือว่าแต่งงานแล้วก็เป็นช้างเท้าหลัง และพ่อแม่จำเนียนก็หาสามีรวยๆคือนายโชติให้เพราะเธอหน้าตาดี แต่หน่วยไม่รู้ จึงไปขายขนมจีบเพราะคิดว่าเป็นน้องหรือลูกหลานเจ้าของบ้าน เรื่องที่ผมหวิดถูกเตะจบไปมีเรื่องใหม่เข้ามาอีก คราวนี้ขอตั้งชื่อเรื่องว่า ทางที่แต่ละคนเลือกเดิน ผมเรียนจบชั้นประถมสี่ในปีที่แม่หมดนาไปหนึ่งแปลง สวนอีกหนึ่งแห่ง เพราะนายแปลกพ่อเลี้ยงของผมแท้จริงเป็นนักเลงการพนัน ไม่ใช่นักการค้าที่จะมาทำให้แม่ร่ำรวย แม่กลับจากตรังในปีที่น้องสาวคนเล็กอายุ7 ขวบ ต้องเข้าโรงเรียนประถม แต่น้องสาวผมไม่ต้องมาเรียนที่โรงเรียนวัดไพศาลสถิต เพราะที่บ้านศาลาบางปูใกล้ๆบ้านผม มีโรงเรียนประชาบาลเปิดใหม่ และรับนักเรียนชั้นประถม1ถึงชั้นประถม3เข้าเรียน มีครูที่แยกมาจากโรงเรียนวัดไพศาลสถิต2 คน คือคุณครูระแวงวิทูลพันธ์ กับคุณครูทองพิกุลหอม และครูผู้หญิงบรรจุใหม่อีกคนชื่อคุณครูนิพา คุณครูระแวงครูใหญ่สอนชั้นประถม3คุณครูทองสอนชั้นประถม2ส่วนครูนิพาครูสาวบรรจุใหม่สอนชั้นประถม1การรับเด็กในปีนี้รับมาให้เข้าเรียนชั้นประถม1เลย ไม่ต้องไปไล่เรียนชั้นกขค เจริญน้องชายของผม จึงลาจากพ่อหลวงแดงกลับไปอยู่บ้านและเข้าเรียนชั้นประถม3ส่วนผมแม่บอกไม่มีทุนจะส่งให้เรียนต่อ จึงให้ช่วยงานบ้านเคี่ยวน้ำตาล เพราะแม่ให้คนมาทำน้ำตาลวะ คือคนทำวะหรือคนขึ้นป่าตาลมีหน้าที่มาขึ้นป่าตาลแล้วเอาน้ำตาลสดลงมาให้เจ้าของสวนเคี่ยวน้ำตาลสด ขายเอง จนเป็นน้ำตาลปี๊บ แล้วยกปี๊บไปขายที่ตลาดนัดท่าแพ เอาเงินที่ได้มาแบ่งกัน พี่สุรินทร์ซึ่งผมเรียกในภาษาใต้ว่าเบาริน เรียนจบชั้นประถม4มาก่อนผม2 ปี ทำงานเก่งมากขึ้นป่าตาลได้ถึงเช้าละ 20-30 ต้น เมื่อรวมกันกับพี่ที่พี่น้องๆทุกคนของแกคือพี่รุ่นพี่ริน กลายเป็นว่าบ้านป้ามะเฟืองลูกๆทุกคนช่วยกันทำน้ำตาลมะพร้าวได้ตั้ง 60-70 ต้น และขายน้ำตาลมะพร้าวได้ถึงนัดละ หรือสัปดาห์ละ 5-6 ปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวตอนนั้นขายกันปี๊บละ 30 ถึง 35 บาท บ้านป้ามะเฟืองจึงมีรายได้นัดละ 150 ถึง 200 บาท คิดเป็นรายได้ต่อเดือนเดือนละ 600 ถึง 800 กว่าบาท เป็นรายได้ที่มากกว่าเงินเดือนครูหลายเท่าแต่ถ้าว่าถ้าเฉลี่ยรายได้เป็นรายคนจะได้คนละ ไม่ถึง100 บาทต่อเดือน เพราะบ้านป้ามะเฟืองมีสมาชิกในครอบครัวตั้ง6 คนคือพี่รุ่นพี่รินพี่หนูวันพี่สุรินพี่หนูวาดและพี่หนูวิน รวมพ่อแม่อีกก็เป็น8ถ้าว่าเมื่อมองในภาพรวมจะเห็นว่า ป้ามะเฟืองเป็นคนมีรายได้สูงคนหนึ่งในตำบล พี่สุรินเป็นเพียงคนเดียวในบรรดาลูกๆของป้ามะเฟืองทั้งหมด ที่ชอบอ่านหนังสือ และพี่สุรินชอบเข้าไปหาซื้อหนังสือจากในเมืองมาอ่านเป็นประจำหนังสือที่พี่สุรินชอบอ่านมากในตอนนั้นคือเรื่องเสือดำและเสือใบ และเรื่องอื่นๆแบบรักๆใคร่ๆของปออินทรปาลิตรวมไปถึงเรื่องตลกพลนิกรและกิมหงวน ซึ่งหนังสือพวกนี้ได้ถูกส่งมาให้ผมอ่านต่อทุกเล่ม ส่วนผมเมื่อใดพอจะมีเงินบ้างผมจะไปซื้อเรื่องขวานฟ้าหน้าดำของเสรีเปรมฤทัยมาอ่าน ส่วนการ์ตูนผมอ่านหนูเล็กลุงโกงของผู้เขียนชื่ออดิเรก ผมติดหนังสืออ่านเล่นมาก และในย่านบ้านผม มีผมอีกเพียงคนเดียวนอกจากพี่สุรินทร์ ที่ชอบอ่านหนังสืออ่านเล่น พี่สุรินทร์สามารถเก็บเงินจากส่วนแบ่งการขึ้นป่าตาล ซื้อรถจักรยานถีบที่เรียกว่ารถสปอร์ตยี่ห้อราเล่ ได้คันหนึ่งในราคาคันละ 1,400 บาท เป็นจักรยานแบบผู้หญิงที่เก๋ไก๋และนิยมกันมาก ในหมู่คนมีฐานะดี ส่วนรถจักรยานแบบคันใหญ่ๆแบบผู้ชาย ยี่ห้อฮัมเบอร์ เป็นรถที่คนบ้านนอก ชาวบ้านที่ฐานะดีชาวนาชาวสวนชอบซื้อมาใช้ บรรทุกของหนักๆมีตะแกรงท้ายขนาดใหญ่ติดท้ายเช่นเข่งใบใหญ่ๆราคาคันละ800 บาท ซึ่งรถจักรยานถีบทั้งสองแบบสมัยนั้นใครมี จัดได้ว่าเป็นคนมีระดับและมีฐานะดีที่ไม่ธรรมดา หลังจากเคี่ยวน้ำตาลและทำงานทุกอย่างเสร็จในตอนบ่าย ผมชอบไปเที่ยวที่บ้านพี่สุรินทร์ พี่สุรินทร์จึงให้ผมลองหัดถีบจักรยาน ผมหัดอยู่เพียงวันเดียวก็ถีบได้ หลังจากวันนั้นมาเมื่อพี่สุรินทร์อยากได้หนังสือเล่มใหม่อ่าน แต่พี่สุรินทร์ไม่มีเวลาที่จะถีบรถเข้าไปหาซื้อถึงในเมืองนครศรีธรรมราช ระยะทาง 15-16 กิโล พี่สุรินทร์ก็จะใช้ผมไปแทน ซึ่งการได้ถีบรถจักรยานเที่ยวของวัยรุ่นอายุ 13-14 ในสมัยนั้น จะรู้สึกเท่พอๆกับการได้ขับรถจักรยานยนต์คันหรูๆของวัยรุ่นในสมัยปัจจุบันนี้ทีเดียว ผมชอบขี่จักรยานเข้าไปในเมืองนครศรีธรรมราชแทบจะทุกวัน โดยผมไม่เคยนึกว่าเหนื่อยแต่รู้สึกมีความสุขเพลิดเพลินและอยากจะขี่มันทั้งวันและทุกเวลานาที ด้วยซ้ำถ้าผมมีมันสักคัน แต่พี่สุรินทร์ก็อยู่ให้ผมยืมรถจักรยานถีบอยู่ไม่ถึงปี เมื่อปีต่อมาป้ามักเฟืองก็บอกขายทั้งบ้านทั้งที่ดิน แล้วย้ายไปหาที่ทำสวนยางพาราและผลไม้ อยู่ที่ตำบลบ้านดวดอำเภอละแมจังหวัดชุมพร และนับจากวันนั้นจนถึงปัจจุบัน ผมไม่เคยได้พบเจอพี่สุรินทร์อีกเลย กระทั่ง ปัจจุบันผมเองก็มาอยู่ชุมพร ครับสำหรับตอนนี้ก็ขอจบลงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็โปรดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ใน YouTube พันธ์ชุมพร หรือ Facebook ไพบูลย์พันเมืองขอบคุณครับ